ร่วมจัดไปโดย Yamaha Tree City ไทยประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์ไมโล 3 in 1
กลับสู่ช่วงที่ 3 ค่ะ Here we have
นี่สวัสดีครับ โจโจ้จูดุย
สวัสดีค่ะ พี่โจโจ
เป็นไงวันนี้ดู
ดู
สงบเสงี่ยมนะ
ไม่จริงๆเนี่ยวัน
เออ
ทำตัวอย่างกับเศรษฐี
นี้เนี่ย เฮ้ย
มาทำเป็น
พูดถึงเรื่องเศรษฐีอาจารย์เห็นช่วงนี้ได้ข่าวว่ารับสมัครคนขับรถ
พี่โจอยากทำ
คือจริงๆเนี่ยผมปรึกษาอาจารย์หน่อยว่าผมรับจ็อบเพิ่มได้ไหมเป็นคนขับรถให้อาจารย์ได้ไหม
ค่ะ
ไม่เอาอะ
เหรอ
ทำไมอะหน้าตาผมตาก็ปกติเนี่ยดูดิ
เดี๋ยวไป
มองเห็นโถ
ผมอยากนอนบนรถเดี๋ยวคุณพูดเก่งเดี๋ยวผมนอนไม่หลับ
นั่นไงอย่างนั้นสมมติว่าถ้าเกิดอาจารย์เนี่ยรับสมัครคนขับรถเนี่ยอาจารย์ให้เงินเดือนเขาเท่าไหร่
อย่างต่ำต้องมี 20,000
เฮ้ย
อืม
20,000นี่ใช่พีรพลเหรอ
20,000นี่เอ้ย 20,000 นี่ไม่น้อยนะ
เอ้านี่ก็ปกตินะพี่โจเออ
20,000ไม่รวมโบนัสนะ
คนขับรถมีโบนัสด้วย
อ้า
โอ้โ
มีสิ
วแชมป์จัดไป
ห แต่ถือว่าอันนี้เนี่ยเบสิกคุณผู้ชมทางบ้านถ้าเกิดเป็นคุณเนี่ยรับสมัครคนขับรถให้เท่าไหร่แต่วันนี้เนี่ยผมยืนรอแท็กซี่อยู่จะมาอัดรายการ
ค่ะ ค่ะ
เจอป้ายติดแผ่นเบลเลอร์เลยรับสมัครคนขับรถเงินเดือนสตาร์ท 12,000
โอ้ยหมื่น
เห็นไหม บอกแล้วไง
เออ
ว่า 20,000 เยอะ
โอ้12,000น้อยไปนะพี่แชมป์ 12,000
ฟังกันให้ดีๆทั้งคู่สตาร์ท 12,000 เข้าเกียร์ 15,000 เข้าเกียร์ 27,000 เข้าเกียร์3ไม่
ฮะ
35,000 นี่เข้าเกียร์ถอยเกือบ
เหยียบเบรก 50,000กลับบ้านเลย
200,000
โอ้โหคิดได้ไงเนี่ย
ก็เขาเขียนเนี่ยเงินเดือนสตาร์ท
โอ้
อ๋อแค่สตาร์
12,000 ยังไม่รวมนี่ค่าเข้าเกียร์นะค่าตบไฟเลี้ยวอีกครั้งละ 5,000 นะเอ้า
โอ้ค่ากิโลนับกิโล
ก็ถ้าเอาตามนี้นะถ้าเอาตามนี้เนี่ยคนรถเป็นเศรษฐีเลย
นั่นน่ะสิ
แต่เศรษฐีมีเรื่องเครียดอย่างหนึ่ง
ทำไมฮะ
ค่ะ
เวลาต้องมอบมรดกให้กับลูก
เข้าทางผมเลยวันนี้มีเรื่องเล่าฮาๆมาฝากกันมีเศรษฐีอยู่คนหนึ่งครับเขาป่วยหนักมากอาการเนี่ยแบบเจ็บออดๆแอดๆ
ค่ะ
วันสุดท้ายวันส่งมอบมรดก
เลย
อ
ถูกต้องอยู่ต่อหน้าหมือเลยทีนี้เนี่ยก็
ม ค่ะ
เรียกลูก
เรียกลูกมาหมายมั่นปั้นมือว่าจะมอบมรดกให้
ค่ะ
ลูกชายคนโตนี่ก็มาเลยครับเขาบอกว่านี่เจ้าเอาทุกตารางนิ้วที่สีลมเนี่ยไปให้หมดเลย
โอ้โห
โอ้ยเยอะน
สีลมนี่อย่างแพงนะสีลม
สุดไหมสุดไหมลูกคนกลางเรียกเข้ามาไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูมานี่
ะ อืม
เอาที่ตั้งแต่สุขุมวิทเนี่ยถัดไปยาวจนถึงอโศกเนี่ยเอาไปให้หมดเลย
อ๋อ
วิทย์อโศกนะฮะโอ้โหนี่
เศรษฐีจริง
ไอ้หนูไอ้หนูตัวเล็กไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กมานี่
เออคนที่สาม
เรียกไอ้ตัวเล็กมาอาจารย์
ค่ะ
ไอ้หนูนี่เอาไปนะตั้งแต่เยาวราชเนี่ยนะเอาไปจนสุดยันพาหุรัตเลย
ผมบอกแล้วว่าคนถ้าดูขยันอย่างนี้ต้องเป็นนี่เลยเยาวราชแน่นอน
โอ้โห ใช่
หมอที่ยืนรักษาอยู่ถึงกับผงะบอกโอ้โหคิดเหมือนอาจารย์เลยเฮ้ยนี่มันมหาเศรษฐีพันล้านร้อยล้านแน่นอน
หมื่นล้านนะที่นั่นหมื่นล้าน
อ๋อ นั่นน่ะสิเออ
ภรรยาเขายืนอยู่ตรงหัวเตียงก็แอมเบาๆกับคุณหมอ <coughs> คุณหมอคะ
ค่ะ
ที่ได้ยินทั้งหมดเนี่ยคือเส้นทางขายมาลัยค่ะ
ฮะ ไม่ตอนแรกเราฟังคือว่าโอ้ยเศรษฐีแล้ว
คือที่ทั้งหมดเนี่ยที่เขาบอกเนี่ย
เป็นที่ที่เขาเขียนขายของ
ไปนะตั้งแต่พาหุรัตน์นะยันเยาวราชนะเอามาลายหาไปแอฟแอฟแอฟ
ฮ่าฮากันแต่สุดท้ายเนี่ยการทำงานหนักเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม
โอ้ย อืม ใช
นี่
แต่วันนี้ก็มีสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะฮะ
่
ถูกต้อง
อ่า
วันนี้คุณไม่ได้เอาคลิปมาคนเดียวอยู่แล้ว
แน่นอนเฮียวีฮือของเราไง
วันนี้มีตั้งฮือมีตั้งฮาอาวิวมาก่อนเธอมีอะไร
ของวิวก็มี เฮียวีฮือ
Ready first ยังไงอะ
เห็นแล้วต้องฮือแน่นอนทุกคนสมัยเด็กๆต้องเคยเล่นแน่นอนเขาเรียกว่าสปริง
สปริง
พลาสติก
อ๋อไอ้นี่ไงไอ้แควบ
จะเป็นยืดๆใช
มันจะแบบวึบ
่
ผมเคยได้มาจากตอนที่ซื้อรองเท้านักเรียนแล้วเขาแถม
ซื้อรองเท้า แล้วบางครั้งเล่นแล้วมันจะเกี่ยวกันอะ
อ๋อ
ใช่แล้วมันจะพัง
ค่ะ
แล้วเราเคว้งทิ้งเลย
ใช่
แล้วเขาเรียกว่าเล่นไม่เป็น
อ่ะมันเป็นยังไงอ่ะมันยังไงมันยังไง
คลิปวันนี้ต้องไปชมค่ะว่าจะเป็นยังไงไม่พันกันด้วย
อ่ะ
ลองดูครับ
โยกย้ายโยกย้ายมีท่าทางด้วยค่ะ
อ่ะโอ้โห
เป็นไงพี่โจ นี่ถ้าคือทุกคนเล่นปกตินี่คือจะโยกซ้ายโยกขวาก็พันกันอยู่แล้ว นี่มีการสลับมือ
นี่เหมือนกับความเร็วมันเร็วกว่าปกตินะโจ
ใช่
นี่น่าจะเป็นคนขายของเล่น
คือปกติ ผมเนี่ยเล่นก็คือเต็มที่ก็ไต่บันไดให้มันไหลลงมาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะเป็นไงพี่โจไม่ธรรมดานะคะถ้าเกิดเราเห็นปกติคนทั่วไปเล่นก็แค่โยกไปโยกมานี่มียืดไปด้านข้างด้วย
คือเขาเล่นอย่างนี้เนี่ยเหมือนกับปล่อยพลังนะเหมือนกับมันไม่ได้เล่นเหมือนเราเล่นแล้วนะ
ใช่ ใช่เป็นคนขายของเล่นแน่นอนแล้วน่าจะมีการฝึกฝนมาอย่างดี
โหนี่ไม่
ไม่
ทำเป็น
ธรรมดานะ
speed มันเร็วมากนะ
คลื่น
สุดยอด
ทำเป็นคลื่นเข้ากับดนตรีด้วยเปิดเพลงไปด้วยนะคะแล้วก็เล่นพร้อมดนตรีไป
สมัยนี้แบบนี้ไอ้นี่ยังหาเล่นได้อยู่ไหมอาจารย์
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีนะคะพี่โจ
ผมเล่น PlayStation นะผม
นี
จ้าจ้าพ่อ
่ เดี๋ยวนี้หาเล่นยากละ
แต่อันนี้ยากอันนี้ยากเท่
ใช
ผมว่าเด็กคนนี้นะฮะ
่
ถ้าเกิดไม่เล่นอย่างนี้ก็น่าจะไปขายชาชัก โอ้
เป็นไงคะฮือไหม บอกแล้วว่าไม่ธรรมดาจริงๆอะไรค
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวคุณดูผม
มีอะไรครับอาจารย์
ะมีเรื่องอะไรคะพี่แชมป์
คือสู้เขาได้เปล่าเนี่ย
เขาคือของผมฮา
อ่ะ
สุนัขโยคะ
ไม่มีเกิดมาไม่เคยเห็น
สุนัขเล่นโยคะไปด้วยเหรอ
สุนัขโยคะ
เต็มที่แถวบ้านว้าวว้าว
คือสุนัขเนี่ยจะสั่งมันนั่งเดี๋ยวนี้มันยัง ยากเลยนะ
มันดื้อ
ใช่ดื้อ
แต่เดี๋ยวคุณดู
อ่ะลองดูครับ
จัดไป โยคะเป็นสิ่งที่ดีมาก ฉะนั้นหันซ้าย
เฮ้ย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 
แล้วเขาก็โยกตามได้ด้วยอ่ะ
นี่ของจริงว่ะ
ค่อยๆเอียงมา
มันเมื่อยหรือเปล่าอาจารย์
อ้าวดูค่อยๆเอียงมา
แล้วเขาก็ฝึกตามด้วยนะทำตาม
หันขวา
คนที่เขาสอน
การยืดกล้ามเนื้อสไตล์โยคะนั้น
มีเสียงพากย์ด้วย
จะต้องค้างไว้ประมาณ10 วิ
ดูสิ
ยืดคอ นี่เขาเรียกว่าท่าสุนัขมองเครื่องบิน
สุดยอด สุนัขมองขึ้น
ดูเนี่ย
ดูจริงๆเนี่ยเจ้าตัวนี้มันอินกว่าเจ้าของมันอีกนะ ดูดิ
น่ารักมากเลยอ่ะ
อ่ะ
งี้เลยอ่ะงี้เลยอ่ะ
จะบอกว่าเห็นแล้วแบบ
เห็นแล้วอยาก
สุนัขก็ทำได
อาจารย์
้
เห็นแล้วอยากเปิดให้
โจโจ้ ไม่มีทางชนะได้วันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ก็ชึบก็ชึบ
เดี๋ยว เดี๋ยวนี่ช่วงใครช่วงเขา
เออเออ อ๋อพี่ช่วงพี่ของโจ
ช่วงเขาเฮียวีฮาของเขาลองดูของเขาก่อนอย่าเพิ่งตัดสินเขาจากทรงแว่น
วันนี้มีอะไร วันนี้มีอะไร
วันนี้มีเรื่องสุนัขเหมือนกัน
ครับ
แต่ของอาจารย์นี่โยคะได้คุณผู้ชมอย่าเพิ่งตัดสินนะฮะของผมเนี่ยสุดยอดของอาจารย์อีกไปชมกันครับ
ค่ะ
ดู จาน
เอ้ย
เฮ้ย
ดูครับผม
สุนัขเล่นกีฬาครับผม
ไม่มีตัดต่อนี่คือของจริงครับนี่ฮะ
อุ้ยเก่งจังเลยอ่ะ
นี่เล่นพูนะฮะ
เจ้าตูบตัวนี้เนี่ยลักษณะเหมือนว่าเห็นเจ้าของเนี่ยแทงพูบ่อยๆเจ้าของก็เลยเปิดโอกาสซัดเลยไอ้หนู
เล่นเลยเต็มที่เฮ้ย
นี่ฟาดชิ่งกระทบชิ่งครับแล้วตีลงฮะ
เออ
โอ้โห
คือคนที่แบบว่าบางทีเนี่ยเพิ่งหัดเล่นเนี่ยยังแทงไม่ได้ขนาดนี้
ค่ะ
เนี่ยฮะอันนี้เขาเรียกการใช้บ่อยนะฮะ
โอ้โหเก่ง การจะ
ใช้บ่อยนะฮะ
เห็นไหมฮะ
ติ๊บเชียร์ใช้เสร็จต้องติ๊บเขาด้วยนะฮะ
นี
ครั่บผมเป็นศัพท์ทางภู นี่ดูนี
โอ้โห
่ เก่ง shake hand shake hand shake hand บอกเจ้าตูบนี่สุดยอด
เก่งมาก
ไหน
จริงๆนี่ไง สุดไหมคุณผู้ชมเป็นไงครับผม
เก่งจริง
สูสีสูสีสูสี
ถึงกระซึมสุนัขโยคะถึงกระซึม
คือสุนัขคุณเนี่ยต้องยอมรับว่ามันเห็นเจ้านายมันเลียนแบบ
ครับ ครับ
ค่ะ
การที่จะให้สัตว์ไปเลียนแบบเจ้านายเนี่ยยากแต่ของผมให้มาร่วมกิจกรรมการโยคะยากกว่า
ฮะ
อืม
ยอมก็ได้ถือว่าหมาโจแพ้ไปแล้วกัน
อย่าพูดเล่นพูดเล่นก็แซวเล่นผมก็แซวเล่นมีอะไรมาน็อกผมว่าหมัดน็อกมีไหม
เอาอย่างนี้ถือว่าอันนี้เนี่ยเสมอกัน 1-1
เอาให้คนดูยิ้มหน่อยอันสุดท้ายเอาอะไรมันฮาๆหน่อย
ก่อนจะจากช่วงนี้ไป
ครับ
ค่ะ
นะครับมีคลิปนะครับผสมกันระหว่างน้องหมาน้องแมววันนี้เอาใจคนรักสัตว์ดูซิว่าเวลาที่น้องหมาน้องแมวเนี่ยง่วงถึงขีดสุดเขาจะเป็นอย่างไร
ผมชอบนะเพราะเราไม่รู้เวลาสัตว์มันง่วงนอนมันเป็นยังไงไง่
ใช
ส่วนใหญ่เห็นก็คือมันหลับไปเลย
ครับ
เออ
แต่อันนี้จะเอาจังหวะเขาเรียกว่าช่วงที่มันเคลิ้มเหรอ
แต่ ถูกต้องคือเหมือนอาจารย์เวลาแบบนั่งรถทางไกลๆอ่ะวันหลังผมจะเอา snapshot มาให้คุณผู้ชมดูนะครับเหมือนชาวร็อกอะเวลาอยู่ในรถอะ เอาไปดูคลิปนี้ ไปชมครับ นี่แหละครับคือการรวบรวมนะครับเหล่าบรรดาน้องหมาน้องแมวที่แอบสับประงกครับผมวิว
มาแล้ว เออจะบอกว่าเหมือนมนุษย์มากเลยค่ะพี่
เขาเรียกว่าหนึ่งขั้นก่อนถึงสวรรค์นะฮะ
ใช่ไหม ถูกต้อง
เออแบบต้องกึกซ้ายกึกขวา
นะฮะ แล้วมันเป็นภาพที่ เราเนี่ยไม่ได้เห็นกันบ่อย
นี่ยากนะต้องช่มคน
ใช
ๆถูกต้องถูกต้อง
ที่เอากล้องไป
นั่นน่ะสิ
เนี่ยดูเนี่ยผมชอบตัวนี้มาก
โอ้ยนี่น่ารักมากค่ะหน้าทิ่มไปเลย
น่าจะเป็นลูกหมา
นั่นสุนัขหรือหมูฮะนั่น
นะฮะดูฮะ
เออ
เราไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆครับภาพ
โอ้นี่
ใช่
พวกนี้
โกลเด้นโกลเด้น
ค่ะ
นะ นี่พันปักพันปักปัก
น่ารักจังเลย แล้วเขาจะค่อยๆเซเลยนะตึกตึกตึก
เนี่ยฮะ ดูตัวนี้ให้ดี <laughs> โอ้โหถึงกับร่วง
นี่ทิ่มแรงไปนิดนึงเลยโอ้โห
นะครับ
ว้าย
ก็ลองดูครับคุณผู้ชมทางบ้านถ้าเกิดใครที่มี
อ้าวไปทับเขาอีก
ไป
คลิปนะฮะน้องหมาน้องแมวน่ารักแบบนี้เนี่ยก็ส่งมาแบ่งปันพวกเราได้ใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นหมาแมวนะฮะทุกอย่างเลยถ้าคิดว่าอันเนี้ยฮาฮาสุดๆเลย
นะฮะ ครับ ครับ
ก็ส่งมาได้นะครับที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ
ยินดีครับ ในช่วงเฮียวีฮาของเรานะครับโอ้โหเคลิ้ม
ค่ะ ว้าย อุ้ย
เคลิ้ม
น่ากลัวตัวนั้นน่ะ
เออมีความพยายามอยากจะตื่นด้วย
ครับผมเหมาะกับช่วงบ่ายๆแบบนี้ไหมพอดูปุ๊บเนี่ย
เออ
ผมว่าคุณปิดแล้วเดี๋ยวคนดูก็จะไม่ดูรายการผมแล้วพอ
เดี๋ยวหลับ อ่ะเป็นไงครับอาจารย์โอเคไหมถือว่าดูแล้วเนี่ย
น่ารัก
มันเพลินอะดูแล้วเพลินดี
คือจริงๆดูอันนี้อาจจะสอนง่ายๆก็คือ
ฮะ
ค่ะ
จงเป็นเหมือนสัตว์
ทำไมครับ
คือสัตว์เนี่ยจะเป็นไม่คิดมากไม่ค่อยเครียดคุณเอาไปถ่ายคนนี่คนทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
อืม ครับผม
บางคนนี่นอนเป็นแบบตาค้างอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าจงเป็นแบบสัตว์ครับอย่าคิดมาก
อืม
อ้าวหมดช่วงดีกว่าครับขอบคุณด้วยคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณอาจารย์ครับผมขอบคุณน้องวิวมากครับผม
ขอบคุณพี่โจมากที่เอาคลิปสนุกสนานมาแบ่งปันกันค่ะ
คุณผู้ชมครับช่วงหน้าคุณผู้ชมครับจะเป็นสุดยอดทอล์กโชว์นะครับกับนักร้องกับบทเพลงที่อมตะที่สุดในมุมที่คุณจะช็อกที่สุดเพราะเดี๋ยวช่วงหน้าสันติลุนเพลองสิ
ค่ะ
หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน
ว้าว
คนพวกนี้คือคนหนักแผ่นดิน
คนอะไรชอบพูดถึงตัวเอง <laughs> คุณหนักแต่คุณมีที่ในหัวใจผมเสมอนะโจ
แน่
รักกันตรงนี้
ช่วงหน้าสันติลุนเพกับแชมป์จัดไป
จัดไป
จัดไป
คุณสันติเพลงชัยชนะนี่ทำให้คนไทยทั้งประเทศเจ็บคอเพราะว่าเพลงชัยชนะของคุณสันติที่มันร้องยากเหลือเกินนะฮะ
ก็อย่าไปร้องอย่างผมสิร้องเสียงเท่าที่เสียงคุณมีก็พอแล้ว